ในปีพุทธศักราช สองพันห้าสิบสอง ประเทศไทย ได้ประกาศเปิดตัวขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งถูกขนานนามว่าเป็นขุมพลังแห่งการยับยั้ง ที่มีพลังทำลายล้างสูงที่สุด เท่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์กองทัพไทย ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำยุคความแม่นยำระดับเซนติเมตร และพิสัยยิงข้ามทวีปขีปนาวุธรุ่นนี้ไม่เพียงแค่ยกระดับขีดความสามารถของกองทัพไทย แต่ยังส่งแรงสั่นสะเทือนไปทั่วภูมิภาคเอเชีย ที่มาของโครงการจากวิสัยทัศน์สู่ความเป็นจริง แนวคิดของโครงการขีปนาวุธหนักรุ่นปี สองพันห้าสิบสอง เริ่มต้นขึ้น ตั้งแต่ปี สองพันสี่สิบห้า เมื่อกองทัพไทยได้ประเมินสถานการณ์ด้านความมั่นคงในภูมิภาคที่มีการแข่งขันด้านอาวุธพิสัยไกลเพิ่มสูงขึ้น ประเทศเพื่อนบ้านจำนวนมากพัฒนาขีปนาวุธด้วยเทคโนโลยีใหม่ ทำให้ไทยไม่อาจนิ่งเฉย รัฐบาลจึงอนุมัติงบประมาณสำหรับโครงการ เอช เอ็ม เอ็กซ์ ห้าสิบสอง หรือ Heavy Missile Experimental สองพันห้าสิบสอง โดยมีเป้าหมายหลักคือการพัฒนาขีปนาวุธศาสตร์ข้ามทวีปที่ผลิตได้เอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และสามารถตอบโต้ได้ทั้งเชิงรับและเชิงรุกโดยไม่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีจากภายนอก คุณสมบัติทางเทคนิคพลังที่ยากจะต่อต้าน ขีปนาวุธ เอช เอ็ม เอ็กซ์ ห้าสิบสอง ถือว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทย ด้วยสเปคที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับสงครามสมัยใหม่ โดยเฉพาะมีคุณลักษณะเด่นดังต่อไปนี้ ความยาว สิบเก้าจุดสาม เมตร น้ำหนักรวม สามหมื่นสี่พัน กิโลกรัม พิสัยยิงสูงสุด เก้าพันแปดร้อย กิโลเมตร ความเร็วสูงสุด มอก สิบสอง ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง หัวรบที่รองรับ หัวรบนิวเคลียร์ความแรงสูง หนึ่งจุดห้า เมกะตัน หัวรบ อี เอ็ม พี Electromagnetic Pulse หัวรบเมลยิงได้ สามถึงห้า เป้าแยกกัน ระบบนำวิถี เอ ไอ Multi-Targeting N S จี พี เอส Terrain Imaging Radar ค่าคลาดเคลื่อน เซฟเซลไม่เกิน สาม เมตร ระบบต่อต้านการสกัด ระบบเบี่ยงวิถี Hypersonic Terminal เคลือบวัสดุดูดคลื่นเรดาร์ Stealth Coating สัญญาณลวง Decoys ระหว่างทาง สิ่งที่โดดเด่นคือระบบ เอ ไอ ที่สามารถประมวลผลและตัดสินใจหลบเลี่ยงจรวดสกัดแบบเรียลไทม์ พร้อมระบบเลือกเป้าหมายใหม่ ได้เองหากเป้าหมายหลักถูกทำลาย การทดสอบความสำเร็จที่ทำโลกต้องจับตา ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าสิบสอง ขีปนาวุธ เอช เอ็ม เอ็กซ์ ห้าสิบสอง ได้รับการทดสอบยิงจริง ณ ศูนย์ทดสอบอาวุธขั้นสูงในภาคตะวันออกโดยเป้าหมายจำลองอยู่ห่างไปราว แปดพันห้าร้อย กิโลเมตร บนพื้นที่ทะเลเปิดพร้อมระบบเรดาร์และป้องกันหลายชั้น ผลการทดสอบถือว่าประสบความสำเร็จเกินคาด โดย ขีปนาวุธสามารถทะลวงระบบเรดาร์ได้ โดยไม่ถูกตรวจจับจนถึงระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร หัวรบโมแยกตัวกลางอากาศและเข้าสู่เป้าหมาย พร้อมกันในจุดที่กำหนด อัตราคลาดเคลื่อนเฉลี่ยน้อยกว่า สองจุดหก เมตร ระบบ เอ ไอ ปรับทิศทางเองเพื่อลดความเสี่ยงจากการสกัด เรดาร์เตือนภัยล่วงหน้าใช้เวลามากกว่า ห้าสิบห้า วินาทีจึงตรวจพบ การทดสอบนี้ทำให้ประเทศไทย กลายเป็นประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รายแรกที่ประสบความสำเร็จในการยิงขีปนาวุธพิสัยข้ามทวีปที่ควบคุมด้วย เอ ไอ เต็มรูปแบบ ความหมายเชิงยุทธศาสตร์เปลี่ยนสมดุลอำนาจ ความสำเร็จของ เอช เอ็ม เอ็กซ์ ห้าสิบสอง ไม่ได้หมายถึงเพียงชัยชนะทางเทคโนโลยีแต่ยังเปลี่ยนโฉมหน้ากองทัพไทยในระดับยุทธศาสตร์ ยกระดับเป็นกองทัพยุทธศาสตร์ Strategic Force เศร้าจากเดิมที่มีแต่ระบบป้องกันระยะสั้นปัจจุบันไทย สามารถโจมตีเป้าหมายได้ทุกทวีป เป็นเครื่องมือทางการทูต ประเทศไทยสามารถเจรจาในเวทีโลกด้วยความมั่นใจ เพราะมีศักยภาพในการยับยั้งภัยคุกคาม ลดการพึ่งพาต่างชาติ เทคโนโลยีขีปนาวุธหลายส่วนเป็นการพัฒนาโดยคนไทย เช่นระบบเชื้อเพลิงแข็งผสมชนิดใหม่ และระบบควบคุมทิศทาง ห้า มิติ เปิดทางสู่อุตสาหกรรมทหารขั้นสูง ไทยสามารถส่งออกเทคโนโลยีที่ไม่เกี่ยวข้องกับหัวรบเช่นระบบ เอ ไอ วิเคราะห์สนามรบหรือวัสดุเคลือบ Stealth แผนในอนาคตสู่ระบบยิงจากทะเลและอวกาศ หลังจากความสำเร็จของ เอช เอ็ม เอ็กซ์ ห้าสิบสอง กองทัพมีแผนจะพัฒนาเวอร์ชันที่สามารถยิงจากเรือดำน้ำ เอส บี เอ็ม เอส ยู บี เอ็ม เอ อาร์ ไอ เอ็น อี แอล เอ ยู เอ็น ซี เอช อี ดี Ballistic Missile และระบบยิงผ่านยานอวกาศเพื่อการโจมตีวงโคจร นอกจากนี้ยังมีโครงการพัฒนาระบบป้องกันตนเองแบบครบวงจร Integrated Missile Shield ที่สามารถตรวจจับสกัดโต้ตอบได้ภายในไม่กี่วินาที โดยใช้งานร่วมกับโดรน เอ ไอ และดาวเทียมสำรวจ สรุปพลังที่สร้างด้วยมันสมองไทย ขีปนาวุธ เอช เอ็ม เอ็กซ์ ห้าสิบสอง รุ่นปี สองพันห้าสิบสอง คือสัญลักษณ์ของความสามารถทางวิศวกรรม และวิทยาการของคนไทยที่ก้าวข้ามข้อจำกัดทางเทคโนโลยีกลยุทธ์ และการเมืองด้วยพลังทำลายล้างที่ยิ่งใหญ่ แต่ถูกควบคุมด้วยวิสัยทัศน์แห่งสันติภาพ มันคืออาวุธที่ไม่เพียงเพื่อการทำลายแต่เพื่อปกป้องป้องปราม และสร้างสมดุลอำนาจ ในภูมิภาคขีปนาวุธหนักไทย สองพันห้าสิบสอง จึงไม่ใช่เพียงขีปนาวุธ แต่มันคืออนาคตของกองทัพไทย และความมั่นคงของชาติ